สวัสดีครับนี่ เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมไปเก็บไข่กันนะครับ บรรยากาศทางไปสวนนะ ฟาร์มผมอยู่ห่างจาก ตัว บ้านผมประมาณสักสามร้อยเมตรนะครับ ใครที่จะมาเยี่ยมชมฟาร์มก็ จะเห็นบรรยากาศอย่างเงี้ย สวนอินทผลัม นี่ นะครับ แล้วก็ทุ่งนาเขียวขจี แบบนี้โอ้เขางามขนาดได้ครับพี่น้อง นี่ เดินมาถึงประตูแล้วประตูฟาร์มนะครับ มาอีก เราก็จะเจอ ประตูอีกหนึ่งชั้นนะครับ นี่ก็บรรยากาศ แล้วเราก็มาจำมาเจอ ประตูอีกหนึ่งชั้น เสร็จแล้วเราก็มาปล่อย น้องเป็ดออกก่อน พอน้องเป็ดออกไปแล้ว มาเลย เดี๋ยวเราก็จะมาส่งกัน อือฮึ มัน <laughs> ขออภัยพูดผิดเอามาเก็บไข่กัน โอ้ โหน อืมขอเก็บไข่หน่อยนะ วันนี้ตากล้องเราไม่ว่างครับ ติดงาน ลุยเดียว มาคนเดียว หรือเปล่า ตรงนี้มีหรือเปล่ามีโบมองนี่ โอ้มีครับมีนี่นี่นี่มกไว้ หมดแล้ว ห้องหักห้องแน่ บ่แสบคอบ่อยู่ นี่ครับผมไข่สวยๆเอ๊ะไข่นี้แปลก ยาว วันนี้ไข่สวยดีจริงๆ อือหือโอ้โห นี่ นะครับขาวๆสวยๆ วันนี้มีไข่ไก่ ไข่ไก่ต๊อกไข่ไก่ต๊อกมาไข่ด้วยนะดูดิท่านผู้ชม เก็บเข้าตู้ฟักเหมือนเดิมนะครับ ไข่ไก่ต๊อก มีหรือเปล่า นี่บอล คุยหากันครับ ปึ๊บ มีหรือเปล่าตรงโน้น มีหรือเปล่า โอ้ยนี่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 ไม่แอบไม่นี่ หาให้หมด ตรงนี้มีหรือเปล่า มันก็เสียงดีดีเลยพี่น้อง คนเลยครับ ผมมี เมื่อวานนี้ ทางช่องของพี่ต้นนะครับ ไอ้ทุ่งกุลาชาแนลมาไทยทำฟาร์มเข้าไป นะครับก็พาไปติดตามรับชมนะครับเด้อ โอ้เช้าๆแล้วก็มาเก็บไข่อย่างนี้นะครับดู ต้องคนดูให้ดีครับเพราะว่า ตัวแรกมาไข่ตัวสองเข้ามาไข่ก็คุยทบถมไข่ของโอ้นี่เห็นไหมเห็นไหมพี่น้อง วับ นี่หมกแกบไปให้ย่างดีเห็นปะ ไข่ก็เลยขาว สะอาด เราจะได้ทำความสะอาดน้อยหน่อย โอ้มาอีกแล้ว เหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมครับ ก็ยังไม่มีอย่างเลยเนี่ยเห็นปะ เอากระบอกว่านเบิ้งครับ โอ้อันนี้ไม่ถม อันนี้มีขี้หน่อยแล้วก็เช็ดเลย อุ่นๆอยู่นะครับ ต้องฟ้ามาเก็บนะครับ เก็บเอ่อสายบ่ได้เลยครับอันเป็ดอี้เหลียงเนี่ย พอยังวะเจ้ เขาตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตัวเขาใหญ่ ใหญ่เสร็จปุ๊บ อันตัวอื่นมาขึ้นทับมันก็สิทำทางมากกอะนะ พอทำทางมากกเสร็จปุ๊บเล็กไปเล็บเนี่ยไปจิก เล็บอัน มา จิกไข่แตกครับแล้วก็ ขึ้นมาเล่นทั้ง ไข่เนี่ยเนี่ยลักษณะครับเห็นไหม มันเลยทำให้ไข่แตก ช่วงนี้ฝนตก นะครับ ตกบ่อยมากตก เกือบทุกวันเลย ไข่ก็ เหมือนจะลดลงหรือเปล่า ดูกันนะครับ กำลังได้ดีเลยวันละ หกสิบฟองวันละสองแผงอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ มองเลยพี่น้อง ต้องอ่าเฮ็ดมองให้เขาแห้งๆครับแห้งๆเขาก็จะไข่ดี เขาก็จะมีความอบอุ่นของเขานะครับเนาะ นี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็สวยนี่ ขอไป แต่วันนี้มันที่เท่าไหร่เนี่ย เวิร์บ อ้าว นาฬิกาข่อยว่ามันอะไรแน่หรอบ่ วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับ มาตั้งแต่ยังเป็นที่หกอยู่ กลับไปซื้อเลขย้อนหลังเลยปะเนี่ย อืมโอ้ยมีไข่ไก่ด้วย นี่ผลของการ เลี้ยงไก่ไว้กับเป็ด เราก็จะได้ ไข่ไก่ไว้กินด้วยครับเบื่อไข่เป็ดแล้วก็กินไข่ไก่ มีทั้งไข่เป็ดและไข่ไก่ ขาวดีครับ ขาวจั่วเลย อ๋อ นี่มีสาม วันนี้น่าจะได้อยู่ตอนนี้นะครับห้าสิบ สายๆแล้วก็มาดูใหม่ นี่ไข่เต็มตะกร้าเลย โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ